สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับงานประกาศรางวัลภาพยนตร์สุพรรณหงส์ครั้งที่ 33 เย้ไหนขอมาดเดินพรมแดงหน่อยอยากรู้ว่า feel มันเป็นยังไง โอ้โห รู้สึกว่าฉันจะต้องมาเดินสักครั้งให้ได้ในชีวิต แล้วก็คนเยอะมากนะคะ นี่นี่บิวกิ้นเข้ามาที่งานแล้วนะ แล้วก็นักแสดงหลาย ๆ คนเริ่มทยอยเข้ามาที่งานกันแล้วนะคะ โชคดีว่ามีเพื่อนมาด้วยก็เลยลดความตื่นเต้นไปได้ระดับหนึ่ง เอ๊ะเอ็นดูมาก เอ็นดูตัวเองเนี่ย โอ๊ย นี่ ตอนนี้นะคะ งานก็เริ่มแล้ว แล้วก็เขาก็ประกาศรางวัลเนาะ คนก็ขึ้นไปรับรางวัลบนเวทีกัน ทุกคนแบบว่า สมควรค่าแก่รางวัลมากจริง ๆอะ แล้วก็อันนี้คุณตั้งตะวันวาดนะคะ เอ็นดูมาก ก็งานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 33 นะคะ ทุกคนควรค่ากับรางวัลมาก แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังผลิตภาพยนตร์ออกมาให้เราได้ชมกัน อันนี้เป็นภาพบรรยากาศงานนะคะ แล้วก็หลังจบงานเราก็ถ่าย TikTok หน่อยเร็ว ทำทรงทำทรง ไอ้มาดมาแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือข้อเข่าไม่ดี